คุณเคยไปดูหนังแฟรนไชส์ที่ภาคก่อนหน้านั้นคุณชอบมันมากๆ แต่พอไปดูภาคล่าสุดแล้วคุณรู้สึกผิดหวัง และหงุดหงิดกับความเอาใจใส่ในผลงานที่มันไม่มากพอเท่ากับที่คุณคาดหวัง เหมือนกับเขารีบถ่ายรีบฉาย โดยคิดว่าทำอะไรออกมาคุณก็พร้อมจะจ่ายตังค์ซื้อตัวหนังอยู่แล้ว นั่นแหละครับ ความรู้สึกของผมกับธี่หยด 3 ผมย้ำคำว่าความรู้สึกของผมนะครับ และผมก็ไม่ได้แคร์ว่าหนังมันจะ100 ล้านหรือว่าพันล้าน ถ้าผมดูแล้วผมหงุดหงิด ผมผิดหวัง ผมก็จะบอกว่าผมผิดหวังครับ แต่หนังคือหนังมันไม่ได้แย่จนผมไม่โอเค หนังมันยังสนุกอยู่ เพียงแค่เวลาในการทำหนังของเขาอ่ะมันจำกัดมากๆ แล้วคนเล่าหนังอ่ะเขาเอางานสเกลนี้กับเวลาที่มันไม่มากพอ เขาเอามันไม่อยู่ครับ แต่ก่อนอื่นก็ขอชมหนังในส่วนที่หนังมันทำได้ดีก่อนแล้วกันครับ เริ่มจากในส่วนของโครงบทหรือว่าภาพรวมของบท หนังยังคงสร้างความบันเทิงได้จาก conflict ที่เข้มข้น ตัวเนื้อหาหนังยังสร้างความน่าสนใจ และน่าติดตามไปตลอดทั้งเรื่อง ภาพรวมผมยังสนุก และก็ไม่ได้รู้สึกเบื่อกับหนังเรื่องนี้ และสิ่งที่ทำให้ผมยังโอเคกับหนังเรื่องนี้หลักๆ ก็เรื่องของภาพรวมของ screenplay นี่แหละครับ คือหนังว่าด้วยเรื่องของผีชุดดำที่อยากจะกลับมาคืนสังเวียน และที่ผีชุดดำเลยจับน้องยี่ไปป่าบองสโนดเบียง ซึ่งป่านี้เป็นป่าผีเฮี้ยน กลุ่มลัทธิพวกนี้จะจับน้องยี่ไปทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งป่านี้ของขลังจากภายนอกไม่สามารถจัดการผีพวกนี้ได้ เห็นไหมครับ conflict นี้โอ้โหแม่งน่าสนใจมากๆเลยครับ การที่พี่ยักษ์จะต้องไปเจอกับผีเฮี้ยน แถมไม่สามารถใช้ 12 เกตคู่ใจของพี่แกได้ ถึงฟังดูเนื้อหามันจะมีความซ้ำๆเป็นสูตรสำเร็จจากภาค 2 แต่มันก็ยังคงน่าสนใจอยู่ดีครับ ในส่วนของงานภาพผมเคยบ่นหนังไทยหลาย ๆ เรื่องใช่ไหมครับ ที่มันถ่ายออกมาแล้วเนื้อภาพมันเหมือนละครช่อง 7 บ้าง ช่อง 3 บ้าง ย้อมสีภาพไม่โอเคบ้าง แล้วเนื้อภาพแบบไหนการย้อมสีแบบไหนมัน cinematic สำหรับผมคำตอบคือแบบธี่หยด 3 ครับ เนื้อภาพแบบนี้ย้อมแบบนี้ cinematic ครับ ส่วนงานมุมกล้องก็ถือว่านี่แหละหนังที่ถ่ายมุมกล้องเพื่อมาลงโรงภาพยนตร์จอใหญ่ๆอย่างแท้จริง ไม่ได้เอะอะเอะอะก็จะตัด close up รับเข้าหน้าอย่างเดียว และการแสดงในภาคนี้ ใครที่ใช้ศาสตร์การแสดงแบบละครเป็นหลัก เช่น คุณพ่อ เขาก็จะแทบจะตัดบทออกหมดเลยครับทำให้ภาพรวมของหนังอ่ะมันโอเค และคนที่แสดงได้ยอดเยี่ยมมากๆมีอยู่ 2 คนครับ เริ่มแรกคือณเดชน์ครับณเดชน์เป็นนักแสดงที่สามารถแสดงได้ทั้งละครและหนัง และณเดชน์ก็ทำได้ดีครับ ยังคงความดิบโหดสไตล์พี่ยักษ์อยู่เหมือนเดิม การใส่อารมณ์กับ dialogue โอ้โห มันเข้าปากมากๆ มันเลยทำให้การแสดงของณเดชน์นะมันเด่น และอีกคนที่เมื่อไหร่น้องคนนี้แสดงหนังอ่ะผมจะต้องชมทุกทีเลยครับ นั่นคือน้องนีน่าครับ ผมเคยพูดในเรื่องของตาคลีใช่ไหมครับ นักแสดงผู้ใหญ่เล่นติดละครหมดเลย คนเดียวที่แสดงเป็น cinematic มีแค่น้องนีน่า และเรื่องนี้น้องก็โชว์ของได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นตอนหวาดกลัว ตอนต้องเป็นผี การแสดงประมาณนี้ถ้าเกิดล้นไปผมจะ cringe แต่ถ้าเกิดขาดไปมันก็แสดงไม่ถึง แต่น้องนีน่าแสดงได้พอดีมากๆ และนี่คือเพชรเม็ดงามของวงการหนังไทยเลย และหลังจากนี้คนที่ไม่ชอบฟังบ่นหนัง ไม่ชอบฟังรีวิวที่วิเคราะห์เชิงเทคนิคไม่แนะนำให้ฟังนะครับ ด้วยความที่ภาค2อ่ะเขาทำออกมาดี เป็นหนังเชิงบันเทิงที่ งานมันถูกเอาใจใส่และเคารพมันสมองของผม ผมเลยคาดหวังกับหนังภาค 3 นี้มากๆ หวังว่าจะมาสร้างศรัทธาหนังผีไทยต่อจากภาค 2 แต่หนังมันก็มีปัญหาบางอย่างที่มันเด่นชัดมากๆ ผมขอยกตัวอย่างเป็น 5 ประเด็นละกันครับ เริ่มต้นจากสิ่งแรกคือการ execution หรือการเล่าเรื่อง คือผมเพิ่งคุยไปคลิปที่แล้วเลยครับ คลิปที่ผมรีวิว Chainsaw Man ผมเพิ่งบอกไปว่า หนังที่มีชั้นเชิงน่ะเขาจะไม่ดูถูกคนดู เช่นแบบเขาจะไม่ flashback สิ่งที่เราเห็นมาเมื่อ 30 นาทีที่แล้ว ถ้าทำแบบนั้นน่ะผมจะมองว่ามันดูถูกมันสมองผม เหมือนเขาคิดว่าผมมีสมองเป็นปลาทองจำเรื่อง 30 นาทีที่แล้วไม่ได้ เขาเลย flashback สิ่งเดิมมาให้ดู ซึ่งมันเป็นแนวคิดของละครและซีรีส์ พอมันอยู่ในละครในซีรีส์มันโอเค ถ้าเกิดมันมาอยู่ในหนังที่มันยาวไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงอ่ะมันจะดูถูกมันสมองผมครับ อย่างเรื่องธี่หยด 3พี่ยักษ์เล่นผีถ้วยแก้วแล้วพี่ยักษ์จะเกิดนิมิตอะไรบางอย่างแล้วมองเห็นถ้ำแล้วพอ 30 นาทีถัดมาแม่งพี่ยักษ์ไปถึงถ้ำแล้วแม่งก็ flashback อันเดิมมาให้เราดูเพราะว่าคิดว่าเราจำสิ่งนั้นไม่ได้ แล้วก็ยังมีการแบบเล่า suspense ที่โอ้โหโคตรจะสูดเลยโคตรจะเชยเลย หนังเลยไม่สามารถกดดันทำให้ผมรู้สึกแบบหวาดกลัวได้ ส่วน jump scare ผมก็เฉยๆ ไม่มีการสะดุ้งเลย คือหนังเรื่องนี้เหมือนเขาหนักไปเล่าแอคชั่นแฟนตาซี adventure จนลืมรากเหง้าอย่างความเป็น horror thriller ส่วนปัญหาที่ 2 คือการพึ่งพาการ exposition มากเกินไป exposition หมายถึงการอธิบายครับ เวลาเจอเหตุการณ์อะไรใหม่ๆ หนังจะพยายามอธิบายทุกอย่างให้เราฟังทั้งๆที่บางทีเราเห็นสิ่งนั้นอยู่แล้วเขาก็ยังอธิบายซ้ำในสิ่งที่เราเห็น เช่นตอน flashback ไปเล่าเรื่อง back story ของลัทธิผีชุดดำทั้งๆที่เราเห็นภาพอยู่นะ ก็ยังต้องมีตัวละครมานั่งอธิบายเรื่องราวราวกับว่าเราตาบอดเรามองไม่เห็นภาพนั้นใน 5 นาทีนั้นนะครับ เวลามีผีอะไรใหม่ๆ หนังก็จะอธิบายว่านี่คืออะไร จัดการยังไง ของขลังคือสิ่งนี้คืออะไรทำไมมันจัดการผีได้ นี่แหละครับ หนังใช้การ exposition แทนการเล่าเรื่องด้วยภาพหรือเล่าให้คนดูไปคิดเอง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ละครนิยมใช้ถ้ามันอยู่ในละครก็มันก็ถูกต้อง เพราะว่ากลุ่มคนดูละครบางทีเขาก็กินข้าวไปดูไปคุยกับเพื่อนไปฟังไป รีดผ้าไปดูก็รู้เรื่องครับเพราะว่ามันมีการอธิบายให้เราฟังในหู แต่กับหนังที่มันอยู่ในโรงอ่ะจอใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับลำโพงเป็น10ตัวนั่งอยู่ในห้องมืดๆโฟกัสกับจอและเสียง การทำแบบนี้ผมจะรู้สึกว่ามันดูถูกมันสมองผมครับ และปัญหาที่ 3 คือ การตัดต่อที่ขาดความต่อเนื่อง เช่นซีนแอคชั่นเขาจะตัดเยอะมากๆ เช่นซีนที่พี่ยักษ์ต่อยกับภารโรง ตอนแรกก็มี full shot ถ่ายด้านข้าง เอาสักพักตัดไปรับด้านหลัง สักพักตัดไปรับด้านข้างสักด้านหลัง ต่อยทีก็ตัดทีอะไรแบบนี้มันดูไม่รู้เรื่องครับ แล้วมันจะมีซีนแบบน้องชาย2คนโดนภารโรงตี เวลาเขาตีอ่ะมันจะมีการตัด1เฟรมทำให้การตีอ่ะมันดูตีแรงขึ้น แต่พอตัดออกมาซีนแอคชั่นนี้มันเหมือนซีนของแอคชั่นของละครเลยครับ ในภาค 2 ซีนแอคชั่นยังมีการ craft แบบ มีการต่อยปุ๊บ มีการใช้กล้องหมุน 360 องศาเพื่อโชว์เทคนิคงานภาพ มันเลยทำให้ซีนแอคชั่นมันดู craft ดี มีความครีเอทีฟในการสร้างสรรค์ซีนต่อสู้ แต่ภาคนี้ไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นครับ เน้นตัดเร็วๆ แล้วก็มีบางช่วงที่น้องชาย2คนหายไปนะครับ หลังจากนั้นเหมือนพี่ยักษ์แกลืมน้องชาย2คนไปเลย feel เหมือนเขาถ่ายองค์ที่3ไปแล้วอ่ะ แต่เขายังไม่ถ่ายองค์ที่2 องค์ที่2บทเดิมคือมีจ่ากับพี่ยักษ์ไปลุยป่ากัน2คน แต่พอจะถ่ายจริงๆอ้าวเปลี่ยนบทมา แล้วก็ใส่ไอ้น้องตัวภาระ2คนนี้ลงไปที่หลังเพื่อสร้างคอนฟ lict ผมเลยรู้สึกว่าช่วงองค์ที่2ไปต่อองค์ที่3อ่ะมันดูไม่ต่อเนื่องครับ ปัญหาที่4 คือบทถึงผมจะบอกว่ามันสร้างความบันเทิงให้ผมก็จริง แต่พอเจาะลึกลงไปในรายละเอียด บทมันยังมีความหลวมๆไม่น่าเชื่อถือ คือตัวโครงอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่เหมือนรายละเอียดน่ะมันยังไม่ถูกคิด ยังไม่ถูกแตกช็อตให้ละเอียด ตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเลยดูไม่ตกผลึกเท่าที่ควร เช่นบทของตัวละครใหม่2ตัวเหมือนมีมาเพื่อให้พี่ยักษ์ได้ใช้ธนูไฟยิง และบทน้อง2ตัวที่มาเพื่อสร้างคอนฟ lict มาเพื่อเป็นภาระของพี่ยักษ์ คือมันมีผลแค่สร้างคอนฟ lict เพื่อให้คนดูบันเทิง แต่มันไม่ได้มีผลในการดำเนินเนื้อเรื่อง ตัดตัวละคร2ตัวนี้แล้วให้ไปโผล่ในองค์ที่3เลยก็ยังได้ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าคอนฟ lict มันจะน้อยลงนะ ความลุ้นความบันเทิงในหลายๆฉากก็จะขาดหาย ซึ่งจริงๆแล้วพี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์ก็สามารถสร้างสิ่งนั้นได้เหมือนกันครับ ส่วนการแตกช็อตที่น้อยมันก็จะมีปัญหาเช่นแบบตัวละครเดินลงไปในลำธารตื้นๆเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปไปมาๆโดนผีพรายดึงลงน้ำลึก ซึ่งอ้าวตรงนั้นมันก็เป็นตื้นอ้าวอยู่ดีๆทำไมมันเป็นน้ำลึก อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดมันผ่านการแตกช็อตดีๆ มันอาจจะเป็นซีนที่ดีก็ได้ แล้วก็พี่ยักษ์แบบพันผ้าในมือแล้วจุดไฟ แล้วไฟไหม้มือ แล้วผีก็เหมือนจะรู้แต่ผีก็ยังวิ่งเข้าไปใส่อยู่ คือถ้าผมเป็นผีผมคงจะบอกว่า รอได้กินเนื้อย่างก่อนเดี๋ยวค่อยไป <laughs> อะไรประมาณนี้ มันมือมันไหม้จน ย่างมือได้ครับผมเข้าใจแหละความเป็นแฟนตาซีมันสามารถทำอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิด หนังมันตกผลึกบทดีๆแตกช็อตดีๆมากกว่านี้มันจะน่าเชื่อถือมากกว่านี้ครับส่วนบทของจ่าประพันธ์ก็น้อยไปครับควรจะมีซีนของจ่าประพันธ์ได้ให้มากกว่านี้ได้โชว์มุกตลกได้โชว์ความสัมพันธ์กับพี่ยักษ์เพื่อทำให้คนดูรู้สึกผูกพันกับตัวละครนี้ขึ้นหน่อยพอมันไม่พอมันทำให้ฉากท้ายเรื่องมันไม่สุดผมเลยรู้สึกว่าฉากท้ายเรื่องมันขยี้มากเกินไปแล้วก็ยัดเยียดมากเกินไปครับ ปัญหาสุดท้ายปัญหาที่ 5 คือ Sound Score ครับหนังแม่งประโคม sound หนักมากหนักแบบลำโพงต้องร้องขอชีวิตนะครับยิ่งองค์ที่3ลำโพงผมปุ๊บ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 ลำโพงกระเพื่อครับแล้วองค์ที่3สกอร์แม่งดังมากๆดังจนกลบเสียงนักแสดงอ่ะผมแทบจะฟังไม่ออกบางทีต้องฟังไปปุ๊บเอ้าอะไรวะอ๋องั้นต้องเลื่อนมาอ่านซับซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งแต่พอจะอ่านออกอยู่พอไปประกอบกับเสียงอ๋อมันพูดสิ่งนี้ผมถึงจะเข้าใจว่าไอ้ตัวละครพวกนี้มันพูดว่าอะไรแล้วมันจะมีแบบเสียงผีชุดดำตอนสุดท้ายลำโพงโรงหนังผมคงบอกว่า ผมไม่ไหวแล้วพี่สุดท้ายแม่งลำโพงตรงท้ายสุดด้านขวากับซ้ายสุดด้านซ้ายแม่งแตกครับเสียงแปะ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  โอ้โหอย่างสงสารลำโพงโรงหนังเลยครับเรื่องนี้แล้วการใส่ sound effect ก็โอ้โห ผมไม่คิดว่าจะเจอ sound เชยๆกับหนังระดับนี้หนังระดับบล็อกบัสเตอร์ของไทยอ่ะแบบ sound แบบชิว ฟาวแล้วก็ ตุ้ง โอ้ยการเล่าตุ้ง ยังจะมีในหนังระดับนี้เลยเหรอครับเนี่ยอย่างเช่นมันจะมีแบบ หรือว่านี่จะไม่ใช่แย้ม ตุ้ง ซีนถัดมารูปตก ตุ้ง โอ้โห การเล่าซีนกับ sound effect แบบนี้มันทำให้หนังเรื่องนี้ดูเชยแล้วก็ cheap ลงไปในซีนนั้นทันทีครับคือหลายๆคลิปผมพูดถึงจุดนี้ใช่ไหมครับผมไม่ได้อธิบายแต่จะอธิบายในคลิปนี้แล้วกันคือการใส่เสียงแบบนี้เขาจะพยายามไกด์ให้เราฉุดคิดว่า ข้อความนั้นอ่ะมันสำคัญนะเช่นคำว่า หรือว่านี่จะไม่ใช่แย้มแล้วก็ตุ้ง มันเป็นการเหมือนคอมมาในข้อความนั้นน่ะซึ่งมันเป็นการฉุดคิดแบบละครครับพอมันมาอยู่ในหนังมันก็เลยเป็นอะไรที่ดูถูกมันสมองผมครับและสิ่งที่เกิดขึ้นมาพวกนี้รู้ไหมครับว่ามันเกิดมาจากอะไรครับผมมีทฤษฎีสมคบคิดอยู่2ข้อ ข้อแรกคือการกำกับครับ สิ่งนี้ผมกำลังพูดถึงตัวผลงานนะครับ ผลงานที่ออกมาเหมือนการกำกับครั้งนี้เขาเอาสเกลงานระดับนี้ไม่อยู่ อย่างซีนที่พี่ยักษ์ไปถ้ำแล้วหนัง flashback สิ่งเดิมให้เราดูอ่ะเพราะว่า ตัวเขาอ่ะไม่มั่นใจว่าคนดูจะจำได้ไหมสิ่งที่พี่ยักษ์เห็นใน 30 นาทีที่แล้วอ่ะแล้วก็ซีน flashback เล่า backstory ของลัทธิผีชุดดำที่มีตัวละครมานั่งพูดสิ่งที่มันซ้ำกับที่ภาพกำลังเล่าเรื่องที่เรากำลังดูอ่ะเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าคนดูจะเข้าใจในการเล่าเรื่องด้วยภาพหรือเปล่า ส่วน sound score ที่พยายามจะไกด์เราตลอดเวลา เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าคนดูจะรู้หรือเปล่าว่าซีนนี้สำคัญ หรือว่าคนดูจะรู้หรือเปล่าว่าซีนนี้คือซีนดราม่าเขาก็จะใส่สกอร์ดราม่าเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับ ทฤษฎีสมคบคิดที่ 2 คือ เวลาที่มีจำกัด คือการที่คนเขียนบทมีเวลาไม่มากพอ เขาก็จะไม่สามารถตกผลึกบทได้เต็มที่ บทหลายจุดเลยขาดความน่าเชื่อถือ อย่างจ่าประพันธ์ที่บทน้อย ผลก็ทำให้ผมไม่รู้สึกกับบางสิ่งบางอย่างท้ายเรื่อง และการที่มีเวลาน้อย มันก็ทำให้ขาดการวางแผนหรือว่าเวลา pre-production มันน้อยลง พอถึง production หรือว่าเวลาต้องถ่ายจริง ๆ มันก็มีปัญหาบางอย่าง เช่นซีนแอคชั่นมันก็ดูดีไซน์มาไม่ค่อยจะ craft มันเป็นซีนแอคชั่นธรรมดาธรรมดา มันจะไม่ได้ดู create เหมือนภาค 2 สุดท้ายกรรมก็ไปตกกับงาน post production ครับ มันเลยทำให้การตัดต่อมีปัญหาขาดความต่อเนื่อง pacing ของหนังบางจุดก็เลยมีปัญหาครับ และนั่นแหละครับ การรีบร้อนจะทำผลงานออกมา ถ้ามันอยู่กับในมือคนที่เก๋าจัดๆเขาจะเอามันอยู่ แต่ถ้าเกิดเขาเอาไม่อยู่ผู้ลงทุนก็ควรจะขยายเวลาเพิ่มให้เขาหน่อย พอรีบร้อนจะออกผลงานก็จะเต็มไปด้วยปัญหาแบบนี้ครับ ถึงคนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ถ้าเกิดทำแบบนี้ซ้ำๆผมว่าคนทั่วไปก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่า ผลงานศิลปะชิ้นนี้มันไม่ได้ถูกเอาใจใส่มามากพอ แล้วมันมีหลายช่วงเลยของหนังที่มันดูเป็นละครช่อง 3 มากๆ เช่น เปิดเรื่องมาโอ้โห feel มันใช่มากๆเลย รวมถึงซีนในบ้านด้วย ซีน flashback ที่ให้คนเล่าในสิ่งที่เราเห็น แล้วก็ซีนที่ขยี้ดราม่ามากเกินไป ยัดเยียดเกินไปทั้งที่ที่ปูบทมาไม่ดี หรือไม่ก็ซีนที่ตัวละครน้องสองคนไปแอบอยู่ในรถที่ขับมาตั้งไกล แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย มันเป็นรูปแบบของละครเลยครับ คือถ้ามันอยู่กับคนที่เก๋า ความละครอ่ะมันจะถูกครอบด้วยแนวคิดความเป็นศิลปะภาพยนตร์ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ ความเป็นละครมันจะถูกเปิดเผย ซึ่งถ้ามันอยู่ในละครอย่างที่บอกมันถูกต้องมันโอเค แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในภาพยนตร์น่ะมันจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนั้นน่ะเป็นภาพยนตร์ที่ดูถูกมันสมองผม ผมเลยมองว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นละครช่อง 3 ที่ถูกถ่ายทำโดยคนที่ถ่ายหนังครับ คือถ้าเกิดคุณอยากจะมีหนังทุกๆปีปีละเรื่อง ผมอยากจะให้คุณแตกจักรวาลออกไปเป็นเรื่องอื่น แล้วก็เป็นกองอีกกองหนึ่งเลยที่ไม่ได้เชื่อมกันอะไรมากมาย เหมือนแบบ MCU ทำนั่นแหละครับ มีเชื่อมกันแค่โปรดิวเซอร์ใหญ่ แต่โดยรวมกองแต่ละกองมันก็ไม่ได้เชื่อมกันขนาดนั้น มันเลยทำให้หนัง MCU มันสามารถมีได้ปีละ 3 เรื่อง คือจักรวาลธี่หยดคุณอาจจะไปเล่าเรื่องอื่น ปีหนึ่งถัดมาเป็นอีกปีหนึ่งแล้วประมาณสัก 2-3 ปีค่อยกลับมาเล่าธี่หยด 4 ก็ได้ครับ สรุปถ้าเกิดคุณเป็นคนที่นานๆจะเข้าโรงหนังทีไม่ได้ดูหนังจริงจังอะไรมาก ไม่ได้สนใจเรื่องเชิงเทคนิค คุณน่าจะชอบหนังเรื่องนี้ และก็สนุกกับหนังเรื่องนี้มากๆ แต่ถ้าเกิดคุณดูหนังจริงจังในระดับหนึ่งซีเรียสเรื่องเชิงเทคนิค คุณอาจจะมีปัญหากับงานเทคนิคในหลายๆ จุดของหนังเหมือนกับผมก็ได้ แต่จะมีจริงหรือเปล่าคุณก็ต้องไปดูเองครับ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับธี่หยด 3 ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 5 คะแนนครับ ยังคงความสนุกและยังมันอยู่ หนังไม่น่าเบื่อแม้แต่วินาทีเดียว แต่ผมดันหงุดหงิดในความรีบถ่ายรีบฉาย งานมันเลยเต็มไปด้วยปัญหาเชิงเทคนิค มันเลยดูเป็นละครช่อง 3 ผมเลยให้ไว้ที่ 5 คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ คุณดูหนังเรื่องธี่หยดมาหรือยังครับธี่หยด 3 นะครับ ถ้าเกิดคุณดูมาแล้วก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกได้นะครับ ว่า ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ ผมโอ้โหสนุกมากๆ 10 เต็ม 10 สามารถบอกได้นะครับ ส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห สงสารลำโพงโรงหนัง <laughs>